สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง FINO One นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมฟีโน่นะครับ แล้วเราก็อยู่กันในกาวพีชนะ แหลกแหลก และตอนนี้ ผมก็มีเคียวแล้วอย่างที่ทุกคนเห็น ซึ่งเคียวเป็นน่าจะตีดูดเลือดตามที่ GM บอกมานะ GM ไม่โกหกผมหรอก เพราะ GM เป็นยูทูบเบอร์ผมก็เป็นยูทูบเบอร์ GM จะหลอกยูทูบเบอร์ทำไม มานี่เลยบอสโยรุตีดูดเลือดจริงหรือ มาตีข้าซิบอสโยรุ ตีแทบไม่เข้า เดี๋ยวไปหาบอสตัวที่น่าจะเก่งกว่าบอสโยรุตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะว่าอันไหนมันดีระหว่างดาบคิริโตะกับดาบไอ้กับเคียวนี่ ผมจะพาไปดูว่าโหมดผลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เคียวกับดาบคิริโตะอันไหนดีกว่ากันนะครับ ผมน่าคิดว่าเป็นเคียวแหละเพราะมันหายากกว่า ถ้าไม่มีไอโอกาส drop 5 คูณ 5นะ โอเค ที่จริงผมคิดว่าผมจะอัดคลิปกับเกม Friday Night ไอที่กดขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวานั่นแหละ มันจะเอาไอที่ถ่ายคลิปผมออกไปเว้ย เพราะฉะนั้นผมถ่ายไม่ได้ เกม Friday นาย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 เกม Friday Night ผมทำคลิปไม่ได้ เกม Friday Night ดูความต่างระหว่างดาบคิริโตะ 120,000 120,000กับอีก50,000เคียว ฮะ เคียวเบากว่าไง เคียวเบากว่าแต่ตีเร็วกว่า skill เพื่อน skill เฮ้ย มันมี skill มัน skill เฮ้ย ดูดเลือด ดูดเลือดว่ะ เอาว่ะ skill ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ลองใช้กับบอสตัวนี้ดูอุ้ย เด้ง บึ๊บ skill แรก เดี๋ยวถือ ถือสิ เป็นอะไรนักหนาเนี่ย skill แรก เป็นวงปิ้วออกไปแบบเนี้ย เป็นวงออกไป แล้วก็นี่ skill ดูดเลือด เปิดโหมดดูดเลือดได้ โคตรเทพเลย นี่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 ดูดเลือด ดูดเลือด ดูด ดูดมาให้หมด ไอ้เปรตแล้วก็สกิล T โอ้โห โคตรเท่เลย หล่อสกิล F F ไม่มี ดูดเลือด เรียบร้อย 56 56 นี่ แล้วผมก็คิดว่าน่าดูต่างว่านี่ ที่เท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นตี90,000ขนาดเปิดฮาคินั่นเนี่ย ตีหมื่น 12,000 ห้า 12,000 50,000เอ้ยเอ้ยแสน 120,000 50,000มาดูซิว่าสกิลเอเคียวนี่ เฮ้ย 130,000แรงกว่าสกิลนี่ cooldown กี่วิวะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 วิ เฮ้ย แล้วมันระเบิดออกมาเป็นวงด้วย เอาอ่ะ สกิลเนี่ย ทีละ90,000รัวๆ แล้วก็น่าจะดูดเลือดได้ตามนั้น เพราะว่าผมใส่ใช้บอทฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 วิ สกิล T ฮะ สกิล T สกิล F ไม่มี อืออืออือมันออกไปรัวๆ ซึ่งฉะนั้นผมคิดว่าน่า อันไหนน่าจะดี ดาบคิริโตะดีกว่า ดูสกิลนะ สกิลนี่ ทีละแสน เอ้ย ทีละ150,000 150,000สองรอบอะแต่นี่อะไร หนึ่ง สอง สาม สามรอบเอง 90,000สามรอบเองอู้น้อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เคียวแรงกว่า เนี่ย สกิลเนี้ย ออกไปสี่รอบ ทีละ90,000 เก้าเก้า เออเกิดอีกละ ยังไม่ทันคิดโจทย์คณิตศาสตร์เลยไอ้ขี้กากนี่ อืออืออือสตาร์เบอร์สตรีมเฮ้ยคนกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่ช่างมันเถอะ ถือว่าแรงแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย 17,000 17,000 พี่น้อง ผมคิดว่าผมตัดสินได้แล้วว่าอันไหนดีกว่ากัน <laughs> เคียวอย่างแน่นอน เพราะเคียวมัน damage แรงโดยเฉพาะ skill แล้วก็ตีเร็วกว่าด้วย หนึ่งโอ้ที่ หนึ่ง หนึ่งวิตีหนึ่งครั้งหนึ่ง เอ้ย คิริโตะฟันเร็วกว่านี่หว่า มาดูสิ เมื่อกี้ใช้เคียวใช่ไหม มาดูใหม่อีกรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 วิ การฆ่าหนึ่งตัว ผมใช้ดาบคิริโตะ ผมใช้ดาบคิริโตะดีกว่า เออ เดี๋ยวแป๊บนึง จบคลิป